แต่หนึ่งมุมกล้องมองไม่เห็นทาง
เดินมาได้เลย
เออได้แล้วได้แล้วมองเห็นทางแล้วมองเห็นทางแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาวิ่งว่ะเขาวิ่งตัวเออไอ้เบียสีม่วง
โอ้เคลื่อนไปด้วยความเร็ว
วิ่ง มาแล้วฮะไปแล้วครับตอนนี้ผ่านไปห้าวินาทีแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยบัส
อะอะไรบักอะไร
ไม่รู้มันจมดินอ่ะ
อยากเติมเกมนั้นอยากเติมเกมนี้ร้านนี้ตอบโจทย์กับ YADA Game Center ร้านเติมเกมยอดนิยมที่ใครๆก็รู้จักมีเกมให้เติมอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็มีหมดอย่าลืมนะครับเติมเกมต้องที่ YADA Game Center สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะไต่เชือกเก็นชินสองใครจะร่วงใครจะรอดมาดูกันวันนี้นะครับเราจะมาทำ challenge ไต่เชือกกันฮะแข่งไต่เชือกก็คือเชือกที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นั่นแหละฮะถ้าใครไต่เชือกโดยไม่ร่วงเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะในคลิปนี้แค่นี้เลยเออซึ่งวันนี้นะครับผู้แข่งขันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหล่าบรรดาตัวเล็กตัวน้อยทั้งสี่คนเนาะแล้วก็รวมถึงอ่าเหล่า น้องๆในถั่วแปบ Family ทุกๆคนเลยนะสวัสดีทางด้านของคนแรกเลยก็คือตัว Waygrit
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวกี
วันนี้ตัวเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
Nahida
คนต่อไปฮะสวัสดีทางด้านของหมีพู
นี่ครับผมจากมีหูเจแนล
หมีพูเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็น Kachina
โอเค แล้วก็คนต่อไปสวัสดีทางด้านของน้องแทนจาก Tan Pk
สวัสดีครับจากแฮมพีเคครับ
แทนเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็น Qiqi ครับ
เรานะฮะก็เป็นทางด้านของตัวละคร Dori นั่นเองกติกาการแข่งขันนะครับเมื่อกี้อย่างที่แจ้งไปแล้วเนาะเพียงแค่ว่าไต่เชือกไปเรื่อยๆใครไปถึงเส้นชัยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะแค่นั้นเลยใครร่วงก็นั่นแหละฮะก็คือจบ แค่นี้เลยพร้อมนะพร้อมนะ จะเดิน
พร้อมครับ
จะเดินหรือจะวิ่งก็ได้แต่ห้ามใช้ skill ทุกประเภทนะไม่ให้ใช้ skill นะจะเดินหรือจะวิ่งหรือจะ dash ก็แล้วแต่เรานะแค่นั้นเลย โอเค พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
แทนเริ่มได้ เฮ้ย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  เขามีการค่อยๆขยับ
เร็วไปเร็ว
ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ
ไปเร็วไปเร็ว สิบห้าเร็วยี่สิบสามสิบเร็วห้าสิบเปิดแล้วห้าสิบเปิดแล้ว
เฮ้ยกดดันหน้ากดดันหน้ามีผู้กดดันเขา
ห้าสิบเปิดแล้วห้าสิบเปิดแล้ว เอ้ยจะหกสิบแล้วจะหกสิบแล้วหกสิบแล้วหกสิบแล้ว หกสิบแล้วตอนนี้
เร็วเร็วเร็ว
ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เร็ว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 
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วจะเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งเลยตรงนี้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เก้าสองเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
วิ่ง เจ็ดอย่า
เจ็ด
เร็วเร็ว
แปด เก้าแล้ว เอาเต็มร้อยแล้วโอ้
เอ้ย อุ้ยเขาผ่านน่ะ
อุ้ย
คนแรกก็ผ่านเลยอะไรกันเนี่ย
โอ้โฮเราจะรอดไหม
อ่า คนผ่านมาอยู่นี่มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้เลย คนผ่านมาอยู่ตรงนี้ โอเค คนถัดไปนะก็คือ หมีพู
มามามาผมเลือกเส้น
เราจะรอด
เลือก
เดียวกันเส้น
ไหมเนี่ย
จะจะจะเอาเชือกไหน
เดียวกัน
เอาเชือกนี้หรือเอาเชือกข้างล่าง
เฮ้ยผมแหวกแนวดีกว่านี่ผมขอไปเชือกลาดอ่ะเออนี่ก็ค่อยหย่อนอ้าวหย่อนก็ล่วงแล้วอ้าว
เอองั้นเราต้อง โอเค เอ้ยเดี๋ยว เตรียมเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม พร้อมยัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมมีพร้อมพร้อม
พร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
แต่หนึ่งมุมกล้องมองไม่เห็นทางโอ้
เอาเอาเฮ้ย
โหแย่เลย
แต่ว่า
เอ้าเมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาล่วงเลยเอ้า
เมื่อกี้ เอาเมื่อเอาโอ้ยเป็นผง Kachina พร้อมยัง พร้อมยัง
เส้นมันบัง
มือไปโดน
เส้นบนเส้นบนมันบังทางอ่ะ
พร้อมยัง
ไม่เป็นไร คอน
อ้าว
ก็ต้อง
เทนต์ ได้คอนเทนต์
ไม่รู้ครับ คุณเลือกแล้วฮะ คุณต้องตามเส้นล่างครับผม ไป Kachina เริ่มได้ เดินมาได้เลย
เออได้แล้วได้แล้วมองเห็นทางแล้วมองเห็นทางแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เขาวิ่งว่ะ เขาวิ่ง อุ้ยมั่นใจ
ดีดีดีวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เร็วมาก
โอ๊ยผ่านกันหมดเลยอะ
มองเห็นทางแล้วมองเห็นทางแล้ว
เกินอะ เร็วมาก เอาละ
โอ้โฮ
คนต่อไปฮะ ตัว
อา เราแพ้แล้ว
เลือกเลย
ไม่เป็นไร
เอาเส้นไหน
เรา เดี๋ยวนะ เส้นนี้ ๆนี่กันนะนี่แล้วกัน
เส้นบนเส้นบน เส้นบน โอเค
ข้างบน เดี๋ยว
พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม ไป
ไป
โอเค
วิ่งเลย
อุ้ยเอาไม่
ตอนนี้นะตอนนี้นะอุ้ยอุ้ยสามสิบแล้วสี่สิบ
เฮ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
สี่สิบแล้วสี่สิบห้าสิบอุ้ยถึงครึ่งทางแล้วหกสิบแล้วหก
วิ่งเลย วิ่งเลย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเฮ้ยโอ้โห
เออ
เฮ้ยทำไม
ร้อยแล้วโอ้โห
ทำไมทุกคนดูง่ายจังวะ
เกือบร่วง
เอาละ
พี่โตแล้วไปพี่
เอาล่ะ
เอาละ คนที่จะหนักใจสุดคือคนสุดท้ายนี่แหละ คิดผิดหรือเปล่าวะ ไปเปิดคน <laughs> โอเค คลิปจบแค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้สิ
โอ้ย เสียวอ่ะ
เฮ้ย
กดดันแล้ว
เส้นล่างไหมพี่เส้นล่างเลยท้าทายยกแรกมองไม่เห็นทางเลยพี่
โอ้ ตัวเอ้ย ไอ้ไม่ไม่วะ
<laughs>
โอ้ย ไม่กล้าเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
อืม
เอ้ย ได้อยู่นะ ถ้ามองมุมนี้ โอ้โห คนบุคคลที่หนึ่งด้วยอ่ะ โอ้โห เออ เอาไงดีวะ เริ่มเลยไหมเหรอ อ่ะ เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่ม
เออเลยไหมพี่เออ
เอาเลย เริ่มเลย เริ่มเลย
เออเออ
ทุกคนรออยู่
เออเสียวอ่ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่เออ เห็นทางไหมพี่เห็นทางไหมพี่
อุ้ยอุ้ยมัน มันเส้นมันจะบังอ่ะ
ติดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ติดแล้ว
ได้อยู่
ตอนนี้ก็โอ้แล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับยี่สิบแล้วตอนนี้ยังไงยังไง
นะยี่สิบอยู่เลยเหรอ
สามสิบแล้วพี่สามสิบแล้วสามสิบแล้วตอนนี้สี่สิบแล้วพี่ห้าสิบอุ้ยโดดเชือกมาด้วยความเร็ว
วิ่ง
วิ่งวิ่งเอ้ย
ได้อยู่
โอ้โห
เฮ้ยทำไมทุกคนผ่านหมดเลยอ่ะมันเป็นไม่ได้อ่ะ
ผ่านหมดเลย
ไม่ได้การแล้วทุกคนมันต้องมีบททดสอบใหม่เกิดขึ้นนะฮะมันผ่านหมดเลย
เฮ้ย อื้อฮือมันต้องตามใหม่
โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นไปทุกคนแบบไม่มีใครตกเลยนะฮะแล้วรอบนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความยากมากขึ้นนะครับด้วยการที่ว่าเรามาตรงนี้เนาะเหมือนเชือกจะยาวกว่าเดิมด้วยนะบวกกับว่าเราจะจับเวลาด้วยเออเอาความเร็วเป็นตัวตัดสินนั่นแหละว่าใครจะถึงเชือกปลายทางได้มากได้ไวที่สุดนะครับผมใครถึงก่อนก็ถือว่าชนะไปในคลิปนี้นั่นเองเนาะคนที่จะแข่งคนแรกนะคะก็คือแทนเหมือนเดิมเลยอะแทนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มจับเวลาแล้วไป
อ้าว
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้อันอันนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเอาใหม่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  เอานะพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งเริ่มไป เอาละครับนี่ฮะหลักสูตร เอาละฮะไปแล้วครับตอนนี้ผ่านไปห้าวินาทีแล้วนะครับผม เอาละฮะยังไงต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสนามกันดีกว่านะฮะโอ้โหกำลังไต่ลงไปนะฮะ เฮ้ย
อืม
ถ้าตกก็คือจบเลยนะ
เสร็จแล้วเฮ้ยอ้าวไม่ใช่มันสี่สิบ
ครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยได้อยู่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  แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าวินาที ไม่ได้กดดันเลยโอ้ยเรียบร้อย game over เอาแล้วฮะตอนนี้ฮะแทนตกไปแล้วคนแรกนะครับผม
ว่ะ โอ้ยเร็ว
เมื่อกี้ประมาณแบบว่าโหยนึกว่าจะได้ต่อจบแล้ว ไม่เป็นไรนะแทนนะเดี๋ยวพี่เชื่อว่าจะมีคนตกตามน้องไป อ่ะคนถัดไปเป็นด้านของหมีภูหมีภูพร้อมยัง
แป๊บนึงพี่ขอเช็คก่อนมันมีร่วงอ่าพอ
ห้ามใช้ skill ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อ่าก่อนอ๋อโอเคพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยบั๊ก
อะอะไรบักอะไร
ไม่รู้มันจมดินอ่ะอ่าพร้อมพี่พร้อมพร้อมอ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่มไป เอาเอา
เรียบร้อยอันนี้ร่วงจริง
เดี๋ยว ให้อีกรอบนึงเพราะว่าเพิ่งแบบเพิ่งเริ่มแล้วยังไม่นี้อ่ะให้อีกรอบนึง ไปสามสองหนึ่งเริ่ม
อ่ะ เราค่อยๆเดินแล้วอ่ะ
แต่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 ถ้าคันล่วงก็คือจบนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดินไม่ไป
อะไรอะไรมีปัญหาอะไรอีก
มันเดินไม่ไปอ่ะ ติดอะไรอ่ะ
ไปส
ไม่รู้
ิ
ไม่รู้มันเดินไม่ไปไปแล้วไปแล้วเออไปแล้ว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 เงี้ตุ๊ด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 
กระโดดไป เออไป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  เฮ้ยแต่เหมือนแต่ตอนนี้พี่เห็นน้องแบบเหมือนยืนกลางอากาศอะคือแบบไม่ได้แตะเชือกแบบจังๆอะ
เห็นเห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกันเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผ่านไปแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่หมดเวลาสามสิบวินาทีสามสิบวินาทีโอ้โห
โอ้ โอ้ กดดันนะเนี่ย
กดดัน
มันบักอะไรอะ
สามสิบวินาที
เป็นอะไรไปเบอร์พี่กดเช็คได้ไหม
อ่ะ ตัวตัวอ่าเดี๋ยวนะหมีภูจำ
ติดอะไรอ่ะ
หมีภูจำเวลาของตัวเองไว้นะสามสิบวินาทีโอเคนะหมีภูจำเวลาตัวเองก่อนสามสิบวินาทีนะ
เนี่ยเออ ครับ
โอเคอ่ะ
กดดัน กดดัน
ต่อไปตาตัวละ
มา
มาพร้อมยัง
เดี๋ยว ๆ อา พร้อม ๆ
หนึ่งสองสามไป
วิ่ง เอื้อ
อ้าวให้โอกาสไหมเขาเพิ่งเริ่มเองอ่ะ
มา ๆ ๆ
อ่ะให้โอกาส
มาเพิ่ง
ได้พี่
อีกรอบนึง
เริ่มเลย
ได้ได้
อ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
มา ๆ ๆ
จริงๆพวกไวเส้นเนี่ยบัก
อ่ะหนึ่งสองสามไป
เดินก่อนเดินก่อน
เออ
แล้วก็ วิ่ง
ระวังร่วงนะ
เออ มันเดินกลางอากาศจริง
โอ้ ไอเส้นนี้มันทำ
เฮ้ยเฮ้ย
มันทำ object
วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม
เฮ้ย
มาไม่
แปด
ได้
ดี
นาที
มันจะมา
เฮ้ย
จริง
สิบห้าวินาที
<laughs>
สิบห้าวิเกิน
สิบห้า วิ
เกินไปอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะกดดันแล้วคนสุดท้ายแล้วหมดก็
กดดัน มันลอย กดดันจริง
ไอพี่ไอเส้นนี้มันไอ้นี่นะพี่มัน
อ่ะโอเคไม่
บล็อกมันไม่ตรงนะพี่
โอเคไม่เป็นไร
มันไม่ตรงเชือกนะพี่
อ่าพร้อมนะ
เอาล่ะ
บอกกับตัวเองเลยพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว้าย
เอาใหม่ได้ไหม
อ่า
อ้าว
เอาใหม่
อ่า
เอาไว้พี่เอาไว้
เพิ่ง เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม
โอเคโอเคอุ้ยเออเข้าใจทุกคนแล้วมันยากจริงว่ะอันเนี้ยทำไมมันยาก
ไม่ แรก ๆ มันจะร่วงทุกคนแรก
มันมันบั๊กพี่มันบั๊กเส้นมัน
ๆ อะมันจะร่วงทุกคน
นะ
บั๊กพี่มันทำ object ไม่ดี
หนึ่ง สองสามไป อุ้ยอุ้ยเออว่ะบักอีกเออว่ะมันเหมือนแบบ
โอ๊ย ร่วง มันต้องเดินก่อนอะ
มันทำเส้นไม่ดี
ต้องลองเดินก่อน แล้วก็วิ่งอะ
อ่ะโอเค
ใช่มันทำเส้นมาไม่ดี
โอเคได้ได้ งั้นเอาใหม่ หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่ม
โอ้โห
แรก ๆ มันจะร่วง
โอ้โห
เดี๋ยววิ่ง
ใช่ แรกๆมันจะรู้ว่าพี่ล่างๆมันจะไอ้นี่ได้
โอ้
ใช่
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
อ้าว
เออ
อันนี้อันเนี้ยอันนี้ reset ไม่ได้ละอันนี้คือ
ไม่ได้แล้ว <chuckles>
โอ้ยไม่ โอ้ยมีคนตกตามแทนจริงด้วยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่บอกว่าแทนว่าอะไรนะแทนไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนตกตามแทนแล้วไม่ใช่ใครไงคือตัวเราเองไง
ใคร ไม่ใช่ใคร
โอเคครับทุกคนเรามาสรุปผลกันดีกว่านะฮะกับการแข่งขันนี้นะฮะคนที่ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะที่หนึ่งก็คือตัวนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดมาก
เย้ ที่หนึ่ง
เออ
กดดันมาก
ใช่
กด อืม
อันดับสองนะครับเป็นทางด้านของหมีภูนั่นเองนะฮะ และอันดับที่สามนะฮะร่วมกันเลยก็คือผมกับน้องแทนโอเคไม่เป็นไรนะอุตส่าห์แบบว่าทำมาอย่างดี
อืม
แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน
ได้ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้